วันนี้เราจะมาลองชิมนะคะ เครื่องดื่มแนวใหม่ ก็พอดีมีพี่ที่รู้จักนะซื้อมาฝาก เห็นเขากินบ่อยมากๆเลยก็อยากรู้มันคืออะไร อันนี้จะเป็นของ เชปเป้บิวตี้ดิงเอ้ยไม่ใช่สิ ยี่ห้อเชปเป้นะคะ เขาชื่อว่า blue วิตามินวอเตอร์นะคะ อันนี้จะเป็นรสพีช รู้สึกว่าจะมีหลายรสเหมือนกันเนาะ แต่ว่ารสนี้สนใจพีชเพราะว่า เคยทานอาหารเสริม นะคะ แล้วเขามีส่วนผสมที่อยู่ในพีชอ่ะ มันช่วยให้นะคะ รู้สึกว่าอยากอาหารได้น้อยลง อันนี้อีกรสหนึ่ง คือรสลิ้นจี่นะคะ ก็เห็นเขาบอกว่าเป็น นะคะ อาหารทางเลือกเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ทางเลือกสุขภาพ อ่า เป็นของเชฟเป้นั่นเองนะคะ ก็ประกอบด้วยน้ำวิตามินเนาะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน นี่แหละ น่าสดมาก ลองชิมดูนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำรสพีช อืม คือจะไม่หวานมากอะหวานกำลังดีแล้วก็ หอมกลิ่นพีชนะคะ ทานแล้วสดชื่น แต่ว่าต้องกินตอนที่มัน เย็นๆแบบนี้นะ นี่เราลองอีกขวดหนึ่ง อันนี้เป็นลิ้นจี่ แอบชิมแอบชิม อืม อันนี้ก็อร่อย หอมหอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ไม่เปรี้ยวมากก็ไม่หวานมากแต่ว่า กำลังดีอะค่ะนะคะ ลองไปชิมกันดู นี่อันนี้อันนี้